วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ครูชื่อนางพนอบำรุงจิต ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าสะตือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ภูมิลำเนาเดิมก็เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรา เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนวัดก้อนแก้ว ไปศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนดัดรุณีฉะเชิงเทรา จนจบชั้นมศห้า พอจบก็ไปเรียนที่วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา จนจบชั้นปกศสูง เอกสุขศึกษา พอจบปกศสูงแล้วเนี่ยพอดีที่ปราจีนบุรีนี่เปิดสอบบรรจุครู ก็เลยมาสอบทิ้งไว้ ระหว่างนั้นก็ได้ไปศึกษาต่อที่มสวบางแสน เอกประถมศึกษา หรือมบุรพาในปัจจุบันนี้ ตอนนั้นใช้เวลาศึกษาประมาณสองปี พอจบปราจีนบุรีก็เรียกบรรจุพอดี เริ่มรับราชการครูตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านท่าสะตือแห่งนี้ ด้วยอัตราเงินเดือน สองพันสองร้อยห้า บาท ตอนนั้นก็มีค่าครองชีพอีก สองร้อย ก็จะได้รับ เดือนหนึ่งก็ สองพันสี่ร้อยห้า บาท แต่มาบรรจุครั้งแรกที่นี่ก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้าน เพราะว่าลำบากมากเลยสมัยก่อนเนี่ย เออพวกบ้านพักก็ไม่พอกัน น้ำไฟนี่ก็ไม่สะดวก น้ำเนี่ยใช้น้ำบ่อโยก เออจะทำอะไรแต่ทีก็ต้องโยกน้ำเอาไปใช้ คือมันไม่สะดวก การเดินทางอย่างเงี้ย มีรถอยู่วิ่งอยู่คันเดียว ถนนหนทางนี่ก็ มีเป็นดินเป็นลูกรังนะคะ ทางแคบๆ มีต้นไม้คล้ายๆป่านะคะ ก็ รถมีวิ่งอยู่คันเดียว แล้วก็วันหนึ่งก็วิ่งเที่ยวเดียว ไปมานี่ไม่สะดวกเลย จะเจอกันทีคือตอนสิ้นเดือนกลับบ้านก็ได้เจอกับญาติพี่น้องพ่อแม่ทีนึง เหมือนตัวเองมาอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ติดต่อใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ที่เลือกรับอาชีพราชการครูก็เพราะว่าอย่างครูเนี่ยเป็นลูกคนเล็กในจำนวนพี่น้องสี่คน แล้วก็เป็นลูกคนเดียวที่ได้ศึกษาต่อ พี่น้องก็ไม่ได้ศึกษาต่อเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางก็ไม่สะดวก และที่บ้านก็ไม่ค่อยจะมี เงินส่งเรียน ทีนี้พ่อแม่ก็เลยอยาก ให้รับราชการสักคนหนึ่ง แต่ทีนี้ว่า อาชีพราชการในในขณะนั้นน่ะ นึกได้ก็คือจะมีครูกับพยาบาล จะเรียนพยาบาลก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าเป็นคนที่กลัวเข็มแล้วก็กลัวผี นะเรียนไม่ได้แน่นอนตอนที่มาบรรจุที่นี่ตอนแรกเลยก็ รับมอบหมายให้สอนชั้นเด็กเล็กเด็กเล็กก็คือก่อนก่อนประถม ก็สอนอยู่อนุบาลสิบเอ็ดปี แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสอนปหนึ่ง สอนชั้นปหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยี่สิบห้าปีกว่าๆ
ไม่มีตัวสะกดอ่ะเราลองมาทบทวนการอ่านคำแม่กอปลาสิอ่านได้ไหม ออกไปสี่สิบสี่
เคยคิดอยากจะสอนชั้นอื่นไหมก็เคยคิดนะเพราะว่า ตอนช่วงนั้นน่ะมีครูคนหนึ่ง ย้ายออกไปเป็นชั้นปสาม ไอเรานี่ก็เตรียมของเนี่ยเตรียม ของต่างๆเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ปสาม พอผอ.รู้เข้า ก็เลยบอกว่า ครูพนอก็อยู่ปหนึ่งไปก่อนเนาะ เพราะว่าสอนชำนาญแล้วเก่งแล้วอะไรเงี้ย คือในความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนว่าเอ๊ะ ทำไมเราสอนอยู่แต่ปหนึ่งเนี่ยเราสอนชั้นอื่นไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่มาสอนชั้นป หนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเด็กป หนึ่ง เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมาก เป็นชั้นที่เราเริ่มต้น ให้พื้นฐานเขานะจากอนุบาลมาเนี่ยป หนึ่ง เนี่ยเราเป็นคนที่เริ่มเริ่มให้เขาทุกอย่างเลยเริ่มการอ่านการเขียนเริ่มเนื้อหาให้เขา นะพอพอเราสอนแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจเออเราก็สอนให้เด็กอ่านได้เนาะเขียนได้เนาะแล้วก็มีความภูมิใจ แต่ธรรมชาติของเด็กป หนึ่ง เนี่ยมันก็อาจจะดื้อจะซนจะชอบคุยชอบเล่นอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขา อุปสรรคในการทำงานนะก็มีบ้างแหละนะอย่างเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของ อ่าการใช้คอมพิวเตอร์ นะสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ นะ แต่ก่อนยังใช้พิมพ์ดีดต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กไป สมัยนี้ก็ไม่มีแล้ว ถามว่า เราอยากเรียนรู้ไหมเราก็อยากเรียนรู้แต่ว่าเราก็เรียนรู้ได้ช้า ทำงานแต่ละทีก็ช้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเดินทางนะขับรถไม่เป็นนะ ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก ก็ต้องขอขอบคุณ สามี ก็คือ ครูประเสริฐบำรุงจิตนะที่อยู่เคียงข้าง ของความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ เป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นเท้า ให้คำปรึกษาในยามที่เราทุกข์เราท้อเราเหนื่อย เขาสามารถที่จะ ดูแล ช่วยเหลือเราตลอด จนถึงทุกวันนี้ ความประทับใจเมื่ออยู่ที่นี่อย่างนักเรียนเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักว่านอนสอนง่าย คือเชื่อฟังครู นะไม่ดื้อมาก เป็นนักเรียนที่มี มารยาทดีทักทายกันตอนเช้าเนี่ยพอเช้ามาเจอกันเขาจะสวัสดีทุกคน นะหรือว่าเราไปข้างนอกเนี่ยครูเดินผ่านหรือวิ่งรถผ่านเนี่ย ถ้าเขาจำได้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ แล้วก็เขาเป็นเด็กน่ารัก แต่อาจบางคนอาจจะมีดื้อบ้างตักเตือนเขาได้เขาก็เชื่อฟัง เขาจะไม่ก้าวร้าวครู อย่างครูที่เนี่ยก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัว รักกันเหมือนพี่น้องอย่างครูนี่อยู่มาสามสิบหกปีกว่าเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นมีใครได้ทะเลาะกันนะมีงานอะไรก็ช่วยกันทำช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด ไปไหนมาไหนก็ซื้อของฝากมาให้ นะซื้อขนมบ้างซื้อเครื่องประดับเครื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่อง งานการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกันเอง ผู้ปกครองที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ มีน้ำใจมีอะไรเขาก็แบ่งปันเอามาฝากครูหน้าหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มาให้ หน้ากระท้อนก็เอากระท้อนมาฝาก นะมีผักอะไรก็เอามาฝากตลอดทำงานอะไรก็ให้ความร่วมมือเกื้อกูลเป็นอย่างดี จะเกษียณแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเราเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียน เพื่อจะมาทำหน้าที่ ตอนนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ของเรา เสร็จสิ้นแล้ว สามสิบหก ปีกับ ห้า เดือน เวลาที่เหลือก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตกับตัวเองและครอบครัว
สำหรับความประทับใจในตัวคุณครูพนอก็คือความเอาใจใส่ ในหน้าที่การงาน ครับตั้งแต่ผมมาอยู่ผมจับท่าน ไปสอนที่ป หนึ่ง นะครับแล้วก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยอยู่ป หนึ่ง ตลอด จนได้เป็นครูคศสองและคศสามอยู่ที่ป หนึ่ง เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ และก็ได้ดังใจครับเด็กที่ ผ่านป หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ยจากคุณครูพนอเนี่ย จะมีคุณภาพอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นกันเกือบทุกคน นะครับ ด้วยความเอาใจใส่แล้วคุณครูพนอเองก็ได้รางวัลเยอะแยะมากจากการสอนป หนึ่ง นี่แหละ นะครับ ประทับใจและงานอื่นๆที่มอบหมายนะครับอย่างเช่นงานอนามัยโรงเรียน งาน เกี่ยวกับเฉพาะกิจวันสำคัญสำคัญเนี่ยท่านก็จะจัดได้ดีมากนะครับได้ดีมากเลยเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆและก็เป็นพี่เลี้ยงน้องๆที่มาบรรจุใหม่นะครับก็จะสอนงานน้องๆว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นที่ปรึกษาช่วย เราไม่เคยทิ้งกันใครที่เข้ามาอยู่โรงเรียนมัธยมสตรีจะประทับใจ ในความมีน้ำจิตน้ำใจของคุณครูพนอและครูประเสริฐทุกคนครับ
อยู่กับครูพนอมา สิบเอ็ด ปีแล้ว ปีแรกที่มาที่นี่ก็คือครูพนอก็ เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมาก ใครที่มาครั้งแรกเลยแล้วเจอครูพนอคือจะได้รับความอบอุ่นกลับไป แล้วก็มีคำแนะนำที่ดีตลอด แล้วก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเราจะโดดเดี่ยว ทั้งครูพนอแล้วก็ครูประเสริฐก็คือดูแลน้องๆลูกๆนะคะ พูดว่าลูกๆดีกว่า เพราะว่าท่านก็อายุหกสิบแล้ว บางทีก็แกล้งเรียกครูพนอว่าแม่ เพราะว่า ครูพนอก็คือจิตใจดีมาก เมตตา แล้วก็มีความ support สนับสนุนทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนม น้ำใจในการที่ปลอบใจเราเวลาเราอยู่คนเดียว ตอนที่ยังไม่มีเพื่อนหรือว่ามี ยังไม่ได้รู้จักใครที่นี่นะคะ สอนเราเรื่องการสอนหนังสือเด็ก นะคะ แล้วก็ สอนเรื่องการวางตัวบุคลิกภาพทุกอย่าง คือก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคุณครูที่น่ารักสำหรับเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็รักครูพนอมาก
ครูพนอก็เป็นคนที่ อารมณ์ดีอัธยาศัยดีนะครับ กับผู้ร่วมงานแล้วคุณครูจะใจดีคอยช่วยเหลือคอยบอกคอยสอนงานทุกๆเรื่องครับ
เราเจอคุณครูพนอครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี นะคะแล้วก็ในการที่จะเดินเข้าหาเนี่ยเราก็ เราเรามองแล้วแหละว่าคุณครูท่านนะคะก็เป็นคนที่มีเมตตานะคะแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคะเวลาเรามองเนี่ยนะคะเราจะนึกถึงผู้ใหญ่หรือครอบครัวของเรา คุณครูพนอจะคอยให้คำปรึกษาในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานเอ่ยส่วนตัวเอ่ยนะคะหรือแม้แต่เวลาเราไม่สบายเนี่ยนะคะคุณครูพนอก็จะให้ความช่วยเหลือหรืออะไรที่พอจะช่วยได้คุณครูพนอก็จะยินดีช่วยเสมอ
แกเป็นบุคคลที่ น่าสรรเสริญคนหนึ่งนะครับที่รู้จักกันมาทำงานร่วมกันมา ด้วยความสุขนะครับบางครั้งก็ทุกข์บางครั้งก็สุขนะปะปนกันไป ในหน้าที่การงานในระหว่างที่เรารับราชการมาด้วยกัน กับน้องหญิงคนนี้นะครับ
ก็ขอให้คุณครูพนอนะครับจง มีร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดี ใช้สติปัญญาที่เฉียบแหลมอยู่แล้วนี่ครับในการดำรงชีวิต นะครับหาความสุขให้กับตัวเองให้มากที่สุดกับลูกกับหลาน ให้อยู่นานๆนะครับ
ค่ะสำหรับการเกษียณอายุราชการของครูพนอนะคะที่ครูพนอได้เหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่ปีสองเก้าถึงตอนนี้ ก็หนูนะคะก็ขอให้ครูพนอมีบั้นปลายชีวิตที่สดใสนะคะมีความสุขทุกวันเลยนะคะครูพนอเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะคะยิ่งอายุมากครูพนอยิ่งสวยนะคะแล้วก็จะสวยมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะยังไงหนูจะรักและก็คิดถึงครูพนอตลอดไปค่ะ
ขอให้ครูพนอนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างนี้ไปอีกเป็นสิบ สิบ สิบปีเลยครับอยู่ไปนานๆครับอยู่ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของที่บ้านต่อไปครับ
สุดท้ายนะครับผมก็ขอให้ คุณงามความดีที่คุณครูได้สั่งสมมานะครับจงช่วยดลบันดาลให้คุณครูประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็มีชีวิตหลังเกษียณอายุนะครับอย่างมีความสุขตลอดไปครับ
ก็อวยพรให้ครูพนอมมีความสุขในชีวิตเกษียณนะคะอยู่กับต้นไม้อยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับลูกแล้วก็ขอให้มีหลานไว้เลี้ยงเร็วๆนะคะ ค่ะ
ขอนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะช่วย อวยพรแล้วก็ปกปักคุ้มครองคุณคุณครูพนอนะคะบำรุงจิตให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับพวกเรานะคะลูกๆหลานๆแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรตลอดไปค่ะ
หลังจากนี้นะคะคุณครูขาขอให้คุณครูพนอนะคะมีความสุขไปท่องเที่ยวไปใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะมีอะไรก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนน้องๆได้นะคะเป็นกำลังใจให้ครูพนอนะคะในการใช้ชีวิตในครั้งต่อไปค่ะ
ครูเล็กก็ขอให้ครูพนอมีความสุขทุกๆวันเลยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะมาเจอกันบ่อยๆนะคะ
และในสุดท้ายนี้นะครับนะในอายุแห่งการที่เรารับบำเหน็จบำนาญราชการนี้ นะมันเป็นชีวิตที่ นะบางคนก็บอกว่านะจะลำบาก จะหดหู่นะจะเศร้า <laughs> จะหงอยเหงาแต่ผมบอกเลยว่านะเมื่อเรามีสตินะก่อนออกจากงานราชการแล้วนี่ผม คิดว่าคุณครูพนอจะไม่เหงาและจะสนุกนะกับครอบครัวนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงนะครับในชีวิตนี้เพราะว่าเราก็ปฏิบัติหน้าที่กันมาดีที่สุดแล้วนะครับในหน้าที่ของเราครับในสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้คุณครูพนอและครอบครัวจง มีอายุมั่นขวัญยืนและประสบความสำเร็จนะ ในทุกๆอย่างทั้งอาชีพราชการและ ในอาชีพที่เราอยู่ในปัจจุบันคืออาชีพ บำนาญนะครับผมสวัสดีครับผม
ผมไม่อยากให้ครูพนอเกษียณครับ ผมอยากเรียนกับครูพนอครับ ไม่อยากให้ครูพนอจนครับ กลัวครูพนอไม่มีข้าวกินครับ อยากให้ครูมาหาครับ ครูพนอสอนดีครับ ผมรักครูพนอครับ ครูพนอใจดี แล้วครูพนอไม่อยากให้เราเป็นคน ดื้อด้วย ครูพนอรักพวกเราด้วย แล้วครูไม่นอไม่อยากให้เราเป็นคนไม่ดี ครูพนออยากให้ เราเป็นคนดี หนูรักครูพนอที่สุดในโลก
ก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนบ้านท่าสะตือ อ่าซึ่ง เป็นโรงเรียนแห่งแรกและแห่งสุดท้าย ที่ได้อยู่ที่นี่นะที่ให้พื้นที่ในการ หว่านพืชจนออกดอกออกผลมาเป็นระยะเวลาถึง สามสิบหก ปีกับ ห้า เดือน ขอขอบคุณผู้บริหารคณะครู แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนที่คอยช่วยเหลือและก็เป็นที่ปรึกษา ทางด้านส่วนตัวการทำงานขอขอบคุณผู้ปกครอง ที่ไว้วางใจส่งลูกหลานของท่านมาให้สอน แล้วก็ให้ความร่วมมือทุกอย่าง มีน้ำใจให้กันเสมอมา ขอขอบคุณนักเรียน ที่มีความตั้งใจเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู อยากขอบคุณพ่อกับแม่ ที่เป็นแรงผลักดันให้ลูกได้ประสบความสำเร็จ ถึงพ่อแม่จะไม่อยู่แล้วก็ตามแต่พ่อแม่ก็อยู่ในใจของลูกเสมอ และสุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณตัวเอง ที่ได้ฟันฝ่าอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆและได้ทำหน้าที่ของความเป็นครูมาได้จนถึงทุกวันนี้